ก่อนที่คุณจะเริ่มการใช้งานเนี่ยอย่าลืมแกะแพ็กเกจนะครับเคยเห็นหลายคนมากๆซื้อเครื่องฟอกอากาศมากดเปิดปุ๊บโห รู้สึกอากาศสดชื่นมากเลยใช้งานไปหนึ่งปีลืมแกะห่อพลาสติก สวัสดีครับพบกับผมนบ ExtremeIT นะครับวันนี้ผมได้รับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่คิดว่าเขาไม่น่าจะมาทำแต่ก็มาทำนะครับกับ realme เครื่องฟอกอากาศแอบตกใจเหมือนกันนะครับหลังจากที่ผมได้ยินทางแบรนด์เนี่ยติดต่อมาหาผมว่าอยากจะส่งเจ้าเครื่องตัวนี้มาให้รีวิวนะครับตอนแรกที่เขาติดต่อมาผมคิดว่าโทรศัพท์มือถือจะเปิดตัวใหม่หรือว่าจะมีแท็บลงแท็บเล็ตอะไรอุปกรณ์พวกนั้นเปิดตัวออกมานะครับแต่เขาบอกว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศจากทาง realme นะครับผมคำที่ผมได้ยินคำแรกคือแบบ What realme ทำเครื่องฟอกอากาศก็ถ้าให้พูดกันตรงๆนะครับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมาแรงเมื่อสองปีที่แล้วมากๆนะครับเนื่องจากว่าตัวอากาศบ้านเราเนี่ยเรียกว่าตอนนั้นคือย่ำแย่มากๆค่า พี เอ็ม นี่เรียกว่าขึ้นสูงปรี๊ดไปถึงร้อยกว่านะครับเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเชียงใหม่นี่ติด top อันดับสิบ สิบของโลกเลยทีเดียวกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทาง realme นะครับเขาก็เลยได้ทำตัวเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ออกมาวางจำหน่ายในวันนี้กันครับมันมีอะไรเด็ดมันมีอะไรโดดเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก็สำหรับทาง realme นะครับเพื่ออากาศที่สะอาดและสดชื่นนะครับเนี่ยเขาเลยได้ทำตัวเครื่องฟอกอากาศราคาเป็นมิตรนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าราคาเปิดตัวออกมาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถือว่าเป็นราคา range ระดับกลางๆสำหรับไซส์เครื่องฟอกอากาศที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับโดยการกรองอากาศเนี่ยเขาจะได้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับก็ถือว่าสามารถใช้ห้องพื้นที่ขนาดใหญ่ๆแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ตารางเมตรได้แบบสบายๆสำหรับเครื่องฟอกอากาศหนึ่งตัวโดยเครื่องตัวนี้หลักการทำงานเนี่ยไม่มีอะไรเยอะเลยครับเปิดปิดตั้งพัดลมปรับโหมดตอนนอนให้เสียงพัดลมไม่ดังแล้วก็มีเซ็นเซอร์สำหรับการบอกอากาศนะครับว่าตอนนี้อากาศสะอาดอากาศกลางๆหรือว่าอากาศแย่ใช้งานค่อนข้างง่ายเหมาะสำหรับใครหลายๆคนที่แบบที่บ้านมีผู้สูงอายุไม่ต้องมีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะกดกดกดแป๊บเดียวจบครับโดยด้านข้างตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเขียนบอกไว้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกในตอนแรกว่าเขาจะมีเรื่องของคุณภาพอากาศมันจะมีไฟอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับถ้าขึ้นเป็นสีเขียวอากาศดีสีเหลืองสีแดงก็ย่ำแย่ตามอาการลงไปนะครับก็ตามระดับสีตัวนี้เขาบอกว่าก่อนที่คุณจะเริ่มการใช้งานเนี่ยอย่าลืมแกะแพ็กเกจนะครับเพราะผมเคยเห็นหลายคนมากๆซื้อเครื่องฟอกอากาศมากดเปิดปุ๊บโอ้รู้สึกอากาศสดชื่นมากเลยใช้งานไปหนึ่งปีอุ๊ยเราใช้มาปีหนึ่งแล้วนี่นะได้เวลาการเปลี่ยนฟิลเตอร์เปิดแกะเปลี่ยนฟิลเตอร์ออกมาสักนิดนึงลืมแกะห่อพลาสติกอ้าวที่ใช้ไปนี่ปีกว่ามโนทั้งนั้นว่าอากาศดีขึ้นก็อันนี้นะครับถ้าสมมุติคุณซื้อมาใหม่อย่าลืมแกะตัวนี้แล้วก็เปิดออกมานะครับแล้วก็ทำการแกะตัวซีลพลาสติกของตัวเครื่องฟอกอากาศให้เสร็จเรียบร้อยก่อนการใช้งานนะครับโดยเครื่องฟอกอากาศตัวนี้เมื่อกี้น่าจะเห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าเขาสามารถเปิดปิดได้ง่ายมากๆในการเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับดังนั้นใครๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยการกดตรงนี้เบาๆครับนี่กดซ้ายกดขวานะครับกดพร้อมกันปุ๊บหนึ่งทีนะครับแล้วก็ทำการ ยกออกอย่างนี้เลยนะครับสามารถทำได้ง่ายโดยการกรองเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันชั้นแรกนะครับจะเป็นการป้องกันฝุ่นใหญ่ๆนะครับเช่นพวกแมลงเศษอะไรต่างๆเศษเส้นผมนะครับก็ตัวนี้สามารถถอดไปทำความสะอาดล้างได้ค่อนข้างง่ายนะครับต่อมาครับมีตัวกรองหยาบอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวกรองหยาบตัวนี้ก็จะเริ่มกรองพวกเศษฝุ่นเศษผมเศษอะไรต่างๆได้เยอะมากยิ่งขึ้นอารมณ์คล้ายๆกับตัวฟิลเตอร์แอร์สามารถถอดไปล้างน้ำตามสะดวกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวแผ่นฟอกอากาศอีกหนึ่งชั้นนะครับซึ่งแผ่นตัวนี้เขาสามารถกรองได้ถึงขั้น พี เอ็ม สองจุดห้า กันเลยทีเดียวนะครับก็ไส้กรองอากาศเป็นสีขาวนะครับถ้าสมมติใครใช้ไปจนเป็นสีดำอะไรต่างๆก็สามารถหาซื้อถอดเปลี่ยนได้ตัวนี้จะมีเขียนอยู่นะครับว่าด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านไหนเป็นด้านหลังตรงนี้ตัวขอบมีการซีลตัวฟองน้ำเป็นอย่างดีดังนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะปิดพอดีมากๆนะครับปิดพอดีมากๆทำให้อากาศเนี่ยไม่มีการซึมเข้าด้านข้างนะครับก็เป็นการฟอกอากาศได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในส่วนของตรงนี้นะครับจะมีรูเล็กๆนะครับเขาจะเป็นตัวฝังเซ็นเซอร์อยู่ทางด้านในนะครับซึ่งทาง realme เนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเขาอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการผลิตเซ็นเซอร์นะครับเขาก็เลยโทรไปหาทาง Sharp ครับเฮ้ย Sharp มีเซ็นเซอร์เจ๋งๆให้เราใช้งานไหมนะครับผมก็ไปทำการสั่งซื้อตัวเซ็นเซอร์ที่ไว้วัดเรื่องของค่าฝุ่นค่าอะไรต่างๆเพื่ออยู่ในตรงนี้นะครับซึ่งเขาจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเวลาเราตั้งเป็นพัดลมแบบ auto นะครับถ้าเขาตรวจพบว่าตัวอากาศบ้านเราเนี่ยมีฝุ่นเยอะอากาศไม่สะอาดหรือว่าอากาศไม่บริสุทธิ์แล้วเราตั้งอยู่พัดลมโหมด auto นะครับเขาจะทำการเร่งพัดลมให้เป็นระดับสูงสุดเพื่อที่ให้ฟอกอากาศให้อย่างรวดเร็วทำให้เราได้อากาศที่สดชื่นตลอดเวลานะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งจุดเด่นที่เครื่องฟอกอากาศตัวนี้มีถ้าสมมติใครได้ติดตามอยู่แล้วเนี่ยทาง Sharp เนี่ยเขาจะเป็นผู้นำทางด้านในตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ว่าเป็นอย่างดีนะครับทาง realme ก็เลยเลือกใช้เซ็นเซอร์ของทาง Sharp มาอยู่ในเครื่องนี้เลยครับแต่ถ้าให้พูดทั้งหมดทั้งมวลนะครับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยความเจ๋งหรือว่าความสะอาดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เซ็นเซอร์อาจจะไม่ได้อยู่ที่พัดลมนะครับมันจะอยู่ในส่วนของตัวไส้กรองนะครับไส้กรองดีสามารถกรองให้สะอาดได้นะครับตัวไส้กรองตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีชั้นกรองแบบ เอช สิบสอง เลยนะครับสามารถกรองได้แบบละเอียดมากๆนะครับเป็นไส้กรองแบบ เฮปา สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่ากรองได้แบบสบายใจหายห่วงมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวพัดลมนะครับตัวพัดลมตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้การออกแบบเป็นแบบท่อส่งลมอากาศนะครับเขาจะเป็นพัดลมคล้ายๆกับพัดลมหอยโข่งนะครับติดอยู่ตรงนี้ในการดูดแล้วก็จะมีท่อเป่าขึ้นมาทางด้านบนนะครับซึ่งแรงพัดลมเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าแรงมากขนาดผมลองเปิดแค่เบอร์หนึ่งคือแบบลมฟู่แรงมากถ้าเปิดเบอร์สามนี่คือแบบคิดว่าน่าจะห้านาทีอ่ะพื้นที่ห้องขนาดแบบสักประมาณสามสิบตารางเมตรห้านาทีถึงสิบนาทีก็น่าจะฟอกได้ทั่วถึงแบบสบายๆกันเลยทีเดียวครับ ก็พูดไปเยอะแล้วนะครับสำหรับในส่วนของสเปคพัดลมแผ่นกรองอากาศนะครับส่วนของตัวดีไซน์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบสีขาวๆเลยนะครับอากาศรับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งด้านบนกันดีกว่าผมเชื่อได้ว่าการใช้งานเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายใครก็สามารถใช้งานได้นะครับเรื่องของการตั้งค่าครับเขาจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องหนึ่งปุ่มนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม auto ตรงนี้คือถ้าสมมติใครไม่อยากยุ่งยากนะครับคุณเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บหนึ่งครั้งปั๊บนะครับและคุณกดไปที่โหมด auto หนึ่งครั้งครับนี่ให้ไฟสีขาวๆขึ้นตรงนี้นะครับก็จะทำงานแบบ auto ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับเครื่องฟอกอากาศจริงๆเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ยิ่งดีออกนอกบ้านก็ไม่ต้องปิดก็สามารถเปิดเพื่อฟอกอากาศให้อากาศภายในบ้านสะอาดสดชื่นตลอดเวลาสามารถเปิดทิ้งไว้ได้นะครับตัวฟิลเตอร์ก็คือได้ สี่ สี่ถึงหก เดือนขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าภายในห้องบ้านคุณสะอาดจริงๆ แปด เดือนก็ยังไหวนะครับ ก็ตั้งค่า auto นะครับ หรือว่าถ้ากลางคืนเรากลัวว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราเลี้ยงหมาแมวบางทีมันเดินแล้วเครื่องฟอกอากาศมันชอบ detect ว่าเจออากาศไม่บริสุทธิ์และชอบเสียงดังฟูขึ้นมาทำให้เราตื่นนะครับ เราก็สามารถตั้งให้เป็นตัว sleep mode ได้นะครับ ก็คืออยู่ตอนกลางคืนเราจะเป็นการ fix ให้มันอยู่ที่พัดลมเบอร์หนึ่งเป่าแบบอ่อนๆ ค่อยๆ ฟอกไปเรื่อย เสียงก็จะเงียบทำให้เราหลับสบายนะครับ ในส่วนของตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัว reset แผ่นฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะมีการตั้งค่าในส่วนของตัวพัดลมได้นะครับ ปรับเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เบอร์สาม สามารถเซตได้หมด ไฟบอกสถานะนี่เลยที่ผมบอก ตัวนี้ขึ้นเป็นสีเขียวอยู่นะครับ หรือถ้าใครกลัวเรื่องของการเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลัวใช่ไหมครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ เช่น เรานอนวันละ แปด ชั่วโมง ออกไปบ้านเราก็อยากปิดเครื่องนะครับ ก่อนนอนให้กดนี่เลยครับ ตั้งไปที่ แปด ชั่วโมงนะครับ เท่านี้เครื่องตัวนี้จะทำงานทั้งหมด แปด ชั่วโมง พอครบปุ๊บ เขาจะทำการตัดการทำงานนะครับ คุณก็สามารถออกไปนอกบ้านอะไรต่างๆ ได้ พอมากลางคืนก็ตั้งเวลาเปิดใช้งานใหม่นะครับ เขาจะมีแบ่งทั้งหมด สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมงด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างง่ายมากนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างเบานะครับ ไม่หนักจนเกินไปนะครับผม แล้วก็วัสดุถือว่าค่อนข้างแข็งแรงดูดีสายไฟเส้นเบอร์ใหญ่มากๆ ก็เป็นว่าถ้าสมมติใครสนใจเครื่องฟอกอากาศ realme ตัวนี้นะครับผมก็ไปลองดูตามแบรนด์ตามช็อปที่เขาขายโทรศัพท์มือถือ realme หรือว่าแบรนด์ของเขาเองนะครับ น่าจะมีวางจำหน่ายแล้ว หลังจากวันที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปนะครับ ก็ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ฝากกันไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ